นะโจโดนแล้วนะครับตอนนี้ ใจเย็นครับใจเย็นครับ โอ้ใหญ่ด้วยใหญ่ด้วยครับ
มาเข้ามา
ใช้เหยื่ออะไรนะโจ้
ซีแมนซีแมน
ซีแมนนะโอ้ย โอ้ยเต็มคำครับเต็มคำครับ
โอเค
เรียบร้อยเรียบร้อย gripper มีไหม
นี่ครับ
โอ้โหติดบ้านแล้ว เฮ้ยกลับบ้านเลย
อย่างนี้เขาไม่เรียกว่ารอดเขาเรียกว่าหล่อเลยล่ะ
โอ้ใหญ่มากครับตัวนี้
หล่อเลิศเลยล่ะอะไรครับปลายางเหรอปลายางครับ เต็มคำเต็มคำครับ โอ้
เต็มเต็มครับ เอา นิ่ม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 ไม่ ถ่ายรูปหน่อย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
กินอะไรกินยาเหรอ
ปลายาง
นี่ครับผลงานของนัทโจ้66นะครับ
โลกว่าไอ้เหี้ย